เห็นเงาในตาฉันไหม หืม
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง VRZO Channel หน่อยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีเคสฉุกเฉินด่วน เป็นเคสเกี่ยวกับมีสัตว์ตัวหนึ่งครับบาดเจ็บสาหัสครับผมฮะโพสต์โดยคุณธนูลิมปพัฒน์วณิชนะครับผมฮะเขาโพสต์ว่าเคสฉุกเฉินเมื่อคืนวาน มีคนเดินเหยียบแมลงสาบอ้าวโอ้ my god มีคนเอาแมลงสาบไปโรงพยาบาลสัตว์ โอเค มาดูข่าวกันนะผมฮะเขาบอกว่าแมลงสาบตัวนี้นอนดิ้นอยู่ข้างถนนพอดีมีคนใจบุญเดินผ่านเข้ามาเห็นเข้า ก็เลยรีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วน ตอนนี้อาการ ห้าสิบ ห้าสิบ มีปลอครับเขาบอกว่าปลออันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ อันนี้บ่งบอกถึงความมีเมตตาและพัฒนาที่มีต่อสัตว์โลกทุกชีวิตชีวิตใครใครก็รักอยากให้มีคนแบบนี้อยู่บนโลกเยอะๆเมตตาค้ำจุนโลก ครับโอเค จริงๆผมนี่แบบเมตตาค้ำจุนโลกเช่นกันครับผมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ตบยุงไม่เหยียบมดไม่อะไรทั้งสิ้นเลยครับผมไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเบียดเบียนชีวิตอื่นครับผมฮะแต่แมงสาบอะพี่ แสดงว่าพี่คนที่จับไอ้ปีเตอร์ตัวนี้มาแสดงว่าเป็นคนมีเมตตาและอัดตบมือให้พี่เขา เห็นได้ข่าวว่าล่าสุดนะครับผมเอาไปเข้าตู้ออกซิเจนด้วยแล้วพ้นอันตรายแล้วครับผมฮะน่าจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โอ้ยข่าวแรกก็ปวดหัวแล้วเพราะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยรายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์นะครับผมว่าวันนี้มีอะไรเจ๋งๆมันๆสนุกๆหรือปวดหัวแพ้ไอ้ข่าวนี้เราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะครับผมฮะและวันนี้อยากแนะนำนี่ครับผมฮะ มันสดชื่นร้านคาเฟ่อร่อยๆนะครับผมมาจากเจ้าหญิงน้อยฮิเมซายุนะครับผมมามีชานมมีชาเขียวแล้วก็มีน้ำอร่อยๆอื่นๆอยู่เต็มเลยนะครับผมมาเข้าไปสั่งกันได้ที่ไลน์แมนเลยนะครับผมลองไปที่เมนูดูครับผมเห็นว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมมาซื้อสองแจกหนึ่งนะครับผมมาไปสั่งกันได้เลยนะครับผมมาโอเคงั้นวันนี้เราไปลุยกันในโลกโซเชียลกันเลยดีกว่านะครับผมว่าวันนี้มีอะไรกันอีกบ้างนอกเหนือจากไอ้ข่าวแมงสาบเมื่อกี้นะครับผมไปจาเบสมปานอ๋อไปเกี่ยวกับงานศพคุณปู่ครับผมมาปู่จะอยู่ในใจหนูตลอดไป โอ้ในใจหลานมึงมึงมึงพูดเยอะเหลือเกิน <laughs> ในใจมึงเยอะมากอีหลานแคปชั่นจากแอดมินนะให้ปู่ไปอยู่ที่อื่นเถอะ top comment ครับไอ้คนหลายใจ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 โอ้ยเอาต่อไปจะเพจหมาแมวน่ารักแคปชั่นเห็นเงาในตาฉันไหม หืม <laughs> เห็นอัปเปล่าในตาจันนะ ก็อยากได้สักสองไม้ น่ารักจัง top comment ครับคอเอียงเล็กน้อยแต่พองามคอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับผมซื้อห้าไม้ให้หมากินสามคนกินสองจริงผมอย่างนี้เลยให้หมากินเยอะกว่าตัวเองอันเนี้ยอันต่อไปจากเพจแคปมาจากทวิตเป็น status ครับผมว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเก็บเงินได้ ห้าแสน บาทโอ้เก่งจังเลยครับเยี่ยมไปเลยครับน้องแล้วไงต่ออยากรู้ว่าควรเอาไปลงทุนหรือส่งคืนเจ้าของดีคะ อันนี้ไม่ใช่เก็บหอมรอมริบครับอันนี้เก็บได้กับพื้นคนละเก็บเอาไปคืนเขาสิครับพี่โอ้ยอันต่อไปจากคุณชานิสแคปชั่นวงการ production house ต้องสั่นสะเทือนฮะทำไมวงการ production ทำไมหรอเป็นเหมือนหน้าร้านสปาครับผมฮะมีหลายอย่างให้ทำครับสปามือสปาเท้าสปามือเท้าพาราฟินมือพาราฟินเท้าพาราฟินมือเท้าตัดหนังสองร้อยบาท เขาหมายถึงตัดหนังตีนหรือตัดหนังมือหรือเปล่าไม่ใช่ตัด movie โอ้โหก็ตัดหนังสองร้อยนี่วงการ production house สั่นสะเทือนจริงอะมึงอันต่อไปจากเพจคนใจฟ้องแคปชั่นมันจบเกมแล้วอ่าเป็นเหมือนกับโพสต์อันนึงครับผมมาโพสต์เกี่ยวกับการไปเที่ยวกับใครสักคนครับเขียนว่าโหยหาการเดินทางกับใครสักคนอ่าเป็นเหมือนบรรดาแฟนๆแท็กแฟนตัวเองกันนะผมว่าอยากไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างงี้อ้อนๆนี่อันนี้เขาแท็กนี่ครับคุณพันธ์ครับผมเธออ่าเดี๋ยวคุณพันธ์ก็เห็นอีกคนนึงครับผมแท็กเหมือนกันครับเธองาบแท็กคุณพันธ์เหมือนกัน มันจบแล้วคุณพันธ์เฮ้ยมีต่อด้วยมีต่อด้วยคุณพันธ์มาตอบครับว่าน้องแท็กผิดเปล่าครับ <laughs> ไปต่อได้เฉยจะไปจบที่ตรงไหนไปติดตามที่คุณพันธ์อันต่อไปดีกว่าครับจากมุกฟรีดาวน์โหลดอ่าเป็น status อันหนึ่งครับผมฮะเขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องมารยาทครับผมฮะเขาเขียนว่าตลกก็ควรมีมารยาทดูเวลาบ้างเบื่อว่ะพวกไม่มีสัมมาคาราเมล <laughs> สัมมาคารวะเฮ้ยชอบอันนี้ว่ะกูแชร์กันทีไปเลยไปอยู่ที่ปื้มเลยเอ๊รู้จักนะสัมมาคาราเต้อะ <laughs> เล่นเองชอบเองมีคนมาคอมเมนต์เล่นกับผมต่อด้วยพวกไม่มีสัมมาคาราเกะ <laughs> หิวเลยหนูมีสัมมาคารามายโหคันเลยสัมมาคาราวาส <laughs> ไปออกอันนั้นได้ยังไงวะคาราเซตามอนพาราเซตามอนพี่รู้จักสัมมาคารามูโจเปล่าอร่อยมากค่ะ <laughs> เออชอบเหมือนกันอร่อยรู้จักสัมมาคาราบาวบัวลอยโอ้ทำไมมันออกไปขนาดนั้นได้วะโอ้ยไปอันต่อไปจาเบนผมอยากจีบสาวครับแคปชั่นเขียนว่านั่งสมาธิอยู่ครับหายใจเข้าพุทหายใจออกเธอ โทรไหมออกไปอันนั้นได้ยังไงวะไม่เข้าใจอันต่อไปจาเพบ้านกูเองแคปชั่นและนี่คือกาแฟหวานน้อยของแม่ค้า <laughs> แม่ค้าครับขอหวานน้อยนะครับได้ค่ะแดกที่มึงเบาหวานขึ้นลงไปชักตรงพื้นอ่ะตัดขาข้างทันทีแต่จริงนะเวลาผมสั่งกาแฟหรือเครื่องดื่มตามหน้าเซเว่นหรือแบบตามรถเข็นนะครับบอกหวานน้อยไม่เคยได้หวานน้อยเลยหวานเจี๊ยบขึ้นหัวตลอดเลยแต่อันนี้ครับ หวานกำลังดีครับผมชื่นใจครับขายของเฉยเลยกู <laughs> อันต่อไปจากเพจญี่ปุ่นเบาๆอ่ามาจากรายการทางช่อง เอ บี ซี อีกแล้วครับผมฮะเขาบอกว่าขอให้รายการช่วยตามหาเพื่อนอนุบาลที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบสี่สิบปีเพราะเคยถูกเพื่อนคนนั้นกระโดดถีบจนจำฝังใจและอยากแก้แค้นสี่สิบปีแก้แค้นไม่สายโว้น่าสนใจจังเลยครับแล้วก็เดินทางไปพบนี่คือคุณโอเอะมิโตะอายุสี่สิบสี่ปีเธอก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามที่เขียนปัญหาในรายการคือตอนอนุบาลโดนเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมากระโดดถีบตรงท้องจากนั้นก็วิ่งหนีไปเธอเจ็บจนตัวงอไปหมดแค้นมากแค้นมากเด็กผู้ชายคนนั้นชื่ออะไรครับคิมูระมิจิคากะคุงค่ะจำได้ไม่ลืม แค้นมาก และนี่คือรูปจากหนังสือรุ่นเด็กผู้ชายด้านบนคนนั้นแหละคิมุระคุง <laughs> หน้ายังแสบหน้าตารู้เลยว่าแสบแสบจริงส่วนรูปนี้เป็นตอนที่แม่ของคุณโอเอะชวนมิจิคากะคุงมางานวันเกิดไม่ได้รู้เลยว่าลูกสาวเพิ่งโดนกระโดดถีบไป แต่บางทีเด็กผู้ชายชอบแกล้งคนที่ตัวเองชอบไม่ใช่ว่ามิจิคากะคุงชอบคุณโอเอะหรอกนะครับเอ้ยไม่แน่นะแกล้งเพราะชอบอ่ะเด็กอ่ะเออไม่แน่ไม่แน่ฉันว่าไม่ใช่ค่ะว้าว <laughs> มั่นใจว่าครับคอมเมนต์ครับความจิ้นทั้งหลายดับดังฟู่คิดว่าตอนนี้เขากลายเป็นผู้ใหญ่แบบไหนครับก็คงไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีหรอกค่ะ <laughs> แรงถ้าได้เจอมิจิคากะคุงอยากจะทำอะไรครับเวลาก็ผ่านมาสี่สิบปีแล้วฉันก็อยากกระโดดถีบขาคู่ใส่เขาคืนบ้างเอาคืนเป็นเท่าตัวเลย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าคิมุระมิจิคากะคุงอยู่ที่ไหนตัวช่วยเดียวที่มีคือรายชื่อเพื่อนร่วมชั้นที่เก็บเอาไว้ซึ่งมีที่อยู่แจ้งไว้ด้วยทีมงานจึงเดินทางไปยังบริเวณนั้นเพื่อตามหามิจิคากะคุงตามจริงจังถึงบ้านเอาดิวะครับมาแล้วหลังจากเดินถามมาหลายบ้านในที่สุดก็เจอคุณป้าบ้านนี้ที่รู้จักครอบครัวมิคุระคุณป้าบอกว่าตอนนี้พวกเขาย้ายบ้านไปหมดแล้วแต่ยังติดต่อกันเลยรู้ว่าที่อยู่ใหม่คือที่ไหนทีมงานจึงขอที่อยู่ทันทีอุ้ยโคนันหรือเปล่าตามจริงจังมากแล้วก็เดินทางไปที่บ้านคิมุระคุณพ่อมิจิคากะคุงออกมาหาถามไปก็ได้รู้ว่าลูกชายไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านนี้อ้าวเจอคุณพ่อแล้วครับผม top comment ครับรอดไปคิมุระ <laughs> คุณพ่อถามอย่างกลัวๆว่าเขาไปก่อเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> แสดงว่าแต่คุณพ่อบอกต่อนิสัยเรื่องผู้หญิงเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เผาลูกตัวเองแถมเลยฟังว่าตอนเรียนมัธยมก็เกเรด้วยเป็นตัวปัญหาของโรงเรียนเลยลูกชายผมเนี่ยเออหรือว่าจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เรื่องเหมือนที่คุณโอเอว่าจริงๆ <laughs> ดีก่อนเครียด ด้วยเบอร์มาจากคุณพ่อก็โทรไปหาทันทีแนะนำตัวว่ามาจากรายการนะครับพอบอกไปว่ามีคนอยากเจอเขาถามกับผู้ชายหรือผู้หญิงครับเรื่องนั้นรอให้ไปเซอร์ไพรส์ตอนเจอกันครับ <laughs> มีการถามเพศก่อนด้วยเขานิ่งไปนิดก่อนตอบกลับว่าน่ากลัวมากครับแต่เดี๋ยวผมไปเจอก็ได้สรุปว่าคุณคิมุระยอมมาเจอเย็นนี้ดีใจมากจะได้แก้แค้นแล้ว <laughs> ดูหน้าด้วยดีใจสุดๆไปเลยเจ๊แต่จะแก้แค้นทั้งทีทำเล่นๆไม่ได้หรอกทีมงานเลยพามาที่นี่ค่ายมวยปล้ำดราก้อนเกตโอ้โหเอาไปฝึกกระโดดถีบขาโคมาเพื่อเรียนรู้เทคนิคกระโดดถีบโดยมีพี่เสื้อน้ำเงินพร้อมเป็นกระสอบให้แสดงตัวอย่างให้ดูก่อนถีบยอดอกสวยๆโอ้ยจริงจังแต่พอคุณโอเอลองเออโดนลิ้นปี่เต็มๆ <laughs> เจ็บลงอีกครั้งเออคราวนี้เข้าเป้าหน้าซีดแล้วค่ะเรียกโรงพยาบาลด้วยหมายถึงเจ๊เนี่ยหน้าซีดละโดดและโดดอีกเจ็บเหลือเกินทั้งคนสอนทั้งลูกศิษย์พยายามอย่างเต็มที่อ้าวใส่อารมณ์เข้าไปให้มากกว่านี้ครับความแค้นสี่สิบปีเลยใช่ไหมระบายมันออกมาเลยไอ้นี่ก็บิวเก่งคิมุระมิจิคากะไอ้เลวเอ้ย ผ่านแล้วครับผมอ่ะโอเคผ่านก็ผ่านเอาไปถึงที่นัดพบครับผมเมื่อฝึกกันเสร็จแล้วก็มีสถานที่นัดพบรอให้คิมุระปรากฏตัวมาตามนัดเดินมาแบบไม่รู้เรื่องใดๆทั้งสิ้นมาแล้วคิมุระคุงพาดานนี่ก็คือคิมุระมิจิทากะอายุสี่สิบสี่ปี <laughs> มาแล้วคิมุระมิจิทากะมึงโดนแน่มีคนอยากเจอคุณมิจิทากะครับยืนรออยู่ตรงนู้นดูไม่ออกเลยครับว่าใครเป็นผู้หญิงที่อยากเจอคุณมิจิทากะครับน่ากลัวกว่าเดิมอีกอยู่ๆผมจะโดนตบหรือเปล่า <laughs> รู้ตัวด้วยและแล้วก็เดินเข้าไปเพื่อหาคำตอบสวัสดีครับสวัสดีค่ะจำฉันได้ไหมคะ ขอโทษครับจำไม่ได้ครับ <laughs> ผ่านมาสี่สิบปีจำได้ก็เก่งนะแล้วเคยเรียนอนุบาลด้วยกันฉันชื่อโอเอะมิโตะค่ะโอ้จำได้แล้วครับ <laughs> จำได้แล้วอ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่คะผมทำบริษัทเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงวัยครับโอ้เป็นเจ้าของบริษัทเลยนะไม่ธรรมดาว่ะพี่กรณ์บอกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีกว่าที่คุณโอเอะคิดไว้ <laughs> ตอนเรียนอนุบาลเกิดเหตุการณ์สุดช็อกขึ้นระหว่างเราสองคนพอจำได้ไหมคะเกิดเรื่องขึ้นเหรอจำไม่ได้เลยครับขอโทษด้วย <laughs> มันจำไม่ได้ตอนนี้คุณอายุสี่สิบสี่แล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะแข็งแรงไหมเอ่ยผมคิดว่าแข็งแรงดีนะครับเหมือนถามเพื่อเช็คว่าถ้ากระโดดจะเป็นไรไหม <laughs> เช็คความพร้อมว่าพร้อมรับแรงกระแทกไหมงั้นคุณช่วยยืนอยู่ตรงนี้นะคะโดนออกไปเพื่อขอตั้งหลักวิ่งคิมูระมิจิคากะครับไอ้เลวเอ้ยกระโดดแล้ววิ่งเข้าใส่ไฟชายตกใจอะไรครับอะไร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  <laughs> กระโดดแล้วอ้า เออวืดไปไม่ถึง หน้าเข้มดินกูสงสารดีเจมากฝ่ายชายจะไม่ด้วยเครื่องหมายคำถาม <laughs> นี่มันอะไรกันครับไม่นะฝึกมาตั้งเยอะจะวืดจริงดิ <laughs> พี่ก่อนรีบเข้าไปถามเกิดอะไรขึ้นครับนั่นสิทำไมอย่างนั้นล่ะคือว่าทรายน่ะทำให้วิ่งไม่ได้ค่ะ <laughs> ก็เลยให้คุณโอเอะอธิบายเองว่าในช่วงอนุบาลนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่คุณคิมุระบอกว่าจำไม่ได้เลยว่าก่อเรื่องแบบนั้นไว้โดนกระโดดถีบตรงท้องเลยค่ะคิมุระตอบว่าอะไรผมนี่มันเด็กเวรจริงต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> รู้ตัวด้วยว่าตัวเองเป็นเด็กเวรแล้วทีมงานก็เลยขอว่าไหนๆก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้วเพื่อขจัดความแค้นที่มีในใจขอให้คุณโอเอะกระโดดถีบสักทีได้ไหมมาแล้วไคลแม็กซ์แล้วไคลแม็กซ์แล้วตรงท้องผมมีเนื้อเยอะครับเชิญถีบได้ตามสบายแมนแมนพองั้นก็เว้ยเศร้าเขียนวันนี้วันตายของเจ้าหมาเว้ยเศร้าเขียนออกมามึงอ๋อหางแน่จริงก็เข้ามาอ้า เต็มตีนเออตายอย่างสงบเรียบร้อย ในที่สุดก็ถีบได้แล้วโอ้โหหน้าตาฟินมากยิ้มมีความสุขมากทีมงานถามว่าทำไมตอนนั้นถึงไปถีบเขาเออแล้วไปถีบเขาทำไมวะผมว่าคงเป็นความรักตามภาษาเด็กๆครับเอ้ยสรุปชอบเขาจริงๆด้วยไอพี่กรบอกเห็นไหมผมบอกแล้วเป็นความรักแบบเด็กๆครับผมอะพอได้ยินชื่อก็จำได้ครับว่าเป็นรักแรกของผมโอ้ ชอบคอมเมนต์ครับกรี๊ดชอบคอมเมนต์อีกอันหนึ่งครับ
แต่หนูจะรักต้องถีบไม่ได้นะครับ
นั่นแน่แล้วก็มาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบหรอก <laughs> เขินเขินเขิน <laughs> เจ๊เขินสุดท้ายครับผมเขาบอกว่าคุณคิมุระรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นรักแรกในวัยเด็กพอเห็นเดินไปตั้งหลักแล้ววิ่งเข้าหาตอนนั้นคิดว่าเธอจะวิ่งเข้ามากอดอุตส่าห์ดีใจแต่พอรู้ว่าวิ่งมาถีบก็ช็อก <laughs> จบไปกับรักในวัยเด็กของคุณโอเอะและคุณคิมุระครับผมสนุกมาก I love เรื่องนี้มากๆไปอันต่อไปจาเพนนุ่มเจิดเป็นแคปการสนทนามาครับว่าเธอเรามีอะไรจะบอก พ่อแม่เราไม่อยู่บ้านสามวัน รอซื้อรอซื้อเขาตอบว่าอ๋อแล้วเขาไปไหนอ่ะ จุดจุดจุดไอ้เต้าควรซื้ออันต่อไปจาเพเวียโซแคปชั่นเมื่อเพื่อนมีแฟนแล้วแต่เจอผู้ชายหล่อมึงเขาหล่อมากผมที่พยายามสอนให้เพื่อนรู้จักบาป <laughs> ไม่ได้ไหมมึงผัวมึงอยู่นู้นตอนต่อไปจาเพเวียโรลิเพชรแคปชั่นถ้ามึงอยากเลี้ยงไก่ก็ซื้อไก่นะ <laughs> นี่ตัวตะไลไอ้เต้านี่เป็นไก่หรือเป็นหมาหรือว่าเป็นกาหรือว่าเป็นไหม
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
โอเคครับผมวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับและแน่นอนครับผมเทปนี้เรามาแจก fan token ครับผมพร้อมสแกนนะครับสาม สอง หนึ่งทาดาสแกนเลยจ้า อย่างที่บอกไปนะครับผมว่า fan token เนี่ยตอนนี้เก็บสะสมมันเอาไว้เลยนะครับผมในอนาคตเนี่ยคุณสามารถใช้ fan token นะครับในการไปแลกสิทธิพิเศษหรือของเจ๋งๆกับบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ดาราและไอดอลที่มาลงทะเบียนใน fan token ได้มากมายเลยนะครับรวมถึงมีโปรเจกต์ในอนาคตอีกหลายอย่างเลยนะครับตอนนี้ขออุบอิบไว้ก่อนแต่มีอีกเยอะเลยนะครับผมที่สามารถใช้ fan token ในการจัดการมันได้นะครับแปลว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับตอนนี้เก็บสะสมมันไว้ก่อนครับเพียงสแกนแค่นี้นะครับผมมันก็จะไปโผล่ในกระเป๋าตังค์ของคุณใน Bitkub Next นะครับผมเก็บมันเอาไว้ครับแล้วเดี๋ยวรอนำมันไปช้อปปิ้งใน ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนโทเค็น ดอท ไอ โอ นะครับผมโอเคแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเหล่า fan art ทุกอันที่ส่งเข้ามานะครับขอบคุณมากครับชอบมากๆเลยนะครับถ้าอยากส่ง fan art อีกอัปโหลด fan art ของคุณที่ InstaGram คุณแท็กมาให้ที่ InstaGram ผมปลื้ม underscore official ติด hashtag ปลื้ม fan art และเราก็จะเอามาออกกันในรายการอย่างนี้ครับผมครับรวมถึงถ้าใครอยากได้ fan token นะครับผมไปกดติดตามผมที่ InstaGram ปลื้ม underscore official เช่นกันนะครับผมมีแจกใน InstaGram ด้วยนะครับผมไปกดติดตามรอกันเอาไว้เลยนะฮะและแน่นอนครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง VRZO Channel กันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดโซเชียลใหม่ๆจากทางผมนะครับผมรวมถึงไม่พลาด fan token ด้วยนะครับกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมมาสวัสดีครับบ๊ายบาย ใหญ่